หมายใดครับคาวบอยเมื่อนี้
วันนี้ไปทางสวนกุ้มอ่ะทางน้ำพญานาลองเบิ้ง
นาพญานะ
วันที่เท่าไหร่มื้อนี้จ๊ะ
จักวันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์ครับมื้อนี้ holiday วันสบายสบายโชคมัน ว้าว
นี่ครับประเดิมครั้งแรกครับ
เดี๋ยวได้บ่ได้
<laughs>
มากันเดียวๆไป
มีหังไว้ใหญ่บันได
โอ้ เอา ไตไม่ตานี่ละ
นี่ครับคาวบอยเขากำลังทำทางเข้าไปเอาครับ ตรงไหนนั่นย่างไปเลาะโคกพุ่นมา ปลาบักใหญ่ บ่มีจักหังเลย มาฮะได้หังนี้ละ ประเดิมหังแรก นี่ครับคาวบอยเขาตัดเอาแล้วครับ หยิบหังมาแล้ว นี่ครับ ดองอ่อนครับมิมอ่อน
เห็นไหม ว้าว
นี่ครับ
เนี่ยครั้งแรกเอาสู้กับมันเนาะ คือแท้มันคือบทโทรมาถูกปะนี่สนุก
นี่ครับ นี่ครับผมหังต่อไปครับ ถึงต้นมะขามครับนี่ขึ้นมาแต่งทางท่าคาวบอยอยู่ คาวบอยกำลังสิมาครับ อังบักใหญ่เลย อังจุงาจำครับ ต้องให้เซียนมาเบิ่งเอาที่เอาจังเลย นี่ครับคาวบอยเอามาแล้วครับ ขึ้นไปแล้ว พ้นยาขึ้นไปแล้วครับ
จับอยู่ดูงงดิ
นี่ครับเอาลงมาแล้วครับสวยงามมากครับมีหังนี่
เต็มเปี้ยเลยหัวน้ำของจริงของแท้
น้ำเต็ม ครับ น้ำด่างโอ้ยสวยงามครับ
ติดต่อมาเลยเฟซนี่แหละเลาะโคกเลาะป่า
เลาะโคกเลาะป่าครับ
คาวบอยดำ
เรามีน้องห้องน้ำเนาะ
นี่ครับหังหมักไงครับ เอาบอยเขาไปเอาแล้วครับ
เอาถ่ายคลิปออกอันนั้นเดียว
ถ่ายคลิป ต้นครับอังอยู่พุ่นอังบักใหญ่เลย
คนติดตามหลายบ่
ยังบ่หลายแล้วครับ
เจ้
ผมรู้แล้วเนาะ
ฝากติดตามนะครับเลาะโคกเลาะป่าตะงอน
แม่นละ หาเบิ่งยากเด้แบบเนี้ย
หากระเฮ็ดช่องมา
น้ำเต็มดีครับ
หัวน้ำเต็มดีครับท่าน นี่ครับคาวบอยเขาหยิบลงมาแล้วครับอังบักใหญ่หัวน้ำยังคักเลย
บ่แม่นคนธรรมดาแล้วนะ ขึ้นต้นไม้เก่งแท้ว่ะ โอ้หัวก็ได้เห็นลุงน้องขึ้นต้นไม้
นี่ครับ
ถ่าย
อังบักใหญ่เลย โอ้ย
ถ้าน้อยเดี๋ยวท่านแล้ว
เต็มครับ
เรียบร้อยเลยเอาไปอาทานเลย
โอเคครับนี่ครับ
เอาแม่ออกแล้ววันนี้
หางออกมาแล้วครับ
สวยงามมากเลย
สวยๆงามๆครับ
สวยงามมากเลย
หัวน้ำครับโอ้ยาวหลาย
ติดตาม เลาะโคกเลาะป่า กดติดตามเลาะโคกเลาะป่า
นี่ครับแม่นบ่ได้ข่าวนะครับเคลียร์ออกแล้ว
ซอยเขีย
เอาแง่
ซอยแขซอยแข
เอาแง่ไม่ได้ถ่ายมาเลย
ฮะ
ไม่ได้ไปเอาเงี้ย
บ่ได้ไปเอา นี่ครับหางต่อไปครับ คาวบอยเขาขึ้นไปเป้ายาวแล้วครับ นี่ห้องนี่ นี่ครับห้องมันอยู่ตรงนี้
อยู่ต้นเสียงโค
ต้นเชียงโคเขาปล่อยเขาให้รายงานมา ว่า ริมไม้ว่าท่านแม่นบ่ ที่ตัดเอาแล้วครับ
เป็นดีอยู่ตัว
น้ำเต็มดีครับ
ก็เฮ็ด2 โมงเลยนะ
มันบอลอยู่ใกล้ๆกันนะมันบ่
หลังมันขาดขึ้นแล้วนะครับ
บ่มันด่างนั่นดื้อเลยอ่ะ
โอ้ยมันครับ โอ้ยมันน้ำมันจอมบอนมันขอไม่เฮ็ดยาที่ตรงนี้ มันเฮ็ดยา พักนี้ ปวดอยู่นี่เนาะ นั่นเปียกกับมันจอมเปียกโอ้
นี่ครับหัวน้ำ
ยัง
หัวน้ำ
บอกละ เอาได้ก็เอาบ่ได้ก็
นี่ครับด่างมันด่างบ่งามได้แต่หัวน้ำ
ไว้อันก่อน ไล่แต่หัวน้ำก่อนก็ได้ เอาน้ำก็เลือกปลา
นี่ครับเอามิ้มกับคาวบอยห้างต่อไปครับ คาวบอยเขาขึ้นไปแล้วครับ จากมือนี่ วังบายนี่ได้หังน้อยๆหังนี่ใหญ่อยู่ครับ คุณครับหังมัน คาวบอยเขาปีนขึ้นไปแล้วครับ วังไหนนี่แม่ออกเขี่ยขี้บินวุ่นๆอยู่ นี่ครับ ลมแห้งหลายครับ คาวบอยเขาก็เจออุปสรรคมดแดงลายครับท่าน เป้ายาวแล้วครับ นี่ครับคาวบอยเขาฮอดหังแล้วครับ มิมด่างอ่อนดีครับท่านคาวบอยเขาบอกลงมา นี่ครับด่างบักไงเลย
สวยมากเลย
สวยๆงามๆครับหังนี้ นี่ครับหังสวยๆงามๆครับหัวน้ำบักไง
บนครับ
บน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 
เหลืองของมันเหลืองโอ้ เหลืองของหัว
โอ้ยมันดับ นี่ครับแม่มันเอาออกกองไว้ให้ไปเฮ็ดหังไม้ครับ
มันจะใจมาละใจมาลูกมือลูก
นี่ครับหังต่อไปครับ ต้นกระเดา โอ้มันหังอยู่ถึงคุณครับ ครับปล่อยเขาไปแล้วครับ มีบ่ได้ย่านครับมีแต่มดแดงมันลุ้มเจาะ นี่ครับคาวบอยเขาพ่นยาวแล้วครับ หอทางแล้วครับ พ่นยาแม่ก็ต้อมกันขึ้นไปยี่วงถึงแล้วเนี่ย แล้วก็ตัดเอา
โอ้เราคุ้มตั้มก็ขอได้ในสูงรบอ่ะ
สมรภูมิรบอยู่ต้อม นี่ครับได้หางมาแล้วครับ มีมออนคือกันครับคือหางว่างไหนนี่ นี่ครับแม่ตกลงมานี่
โอ้
งางสวยๆครับน้ำไม่ค่อยมีทั้งนี้ นี่ครับ หางต่อไปครับ ต้นมะขามครับ
น้ำน้ำ
สวยงามเลยครับครั้งนี้หัวน้ำอุดปูดเลยครับ
น้ำ
บอยเขาขึ้นไปแล้วครับผม
เนื้อที่อย่าง เนื้องามขา งาม
นี่ครับคาวบอยเขาเป้ายาวแล้วครับ ล้ม แหงมือนี่ นี่ครับตัดเอาครับตัดเอาแล้ว สันแม่ออกแล้วครับ ได้หางมาแล้วครับ นี่ครับแม่บินเต็มฟ้าเลย สวยงามมากครับห้องนี้
ที่เท่าไหร่เนี่ยบุ๊คครับเนี่ย โอเค
นี่ครับ
สวยมากสวยงามมาก
สวยงามครับ มา มดแดงก็ไต่เต็มเลยครับ